คนเห็นอะไรไหมเนี่ย ตุ๊กแกตัวเบ้อเลยนะทุกคน ใช่องครักษ์เอกไหม
ไม่ไม่เป็น
เขาถือจีวรมาทำไมเนี่ย
เราจะเอามา ไว้
องครักษ์เอกต้องยอมรับฟังนะผมจะบอกองครักษ์เอกว่า ก่อนที่เราต้องบวชเนี่ยเราต้องมี พระมาดูให้เรานะว่าเราจะบวชได้ไม่ได้เนี่ย ผมคิดว่ายังไงองครักษ์เอกเนี่ย ยังไงก็ต้องบวชได้ถ้ามีพระธุดงค์มาที่นี่หรือมีพระที่มาประจำ วัดอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันทุกท่านเลยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ วันนี้เนี่ยผมจะเข้าไปที่วัดร้าง แห่งหนึ่งนะ ซึ่งผมได้ยินเขาพูดกันว่ามีคนเนี่ยเข้ามาลักของที่ในวัดร้างนะ ซึ่งผมคาดว่าคงจะเป็นพวกโจรกลับมาเอาของที่นี่อีกแล้วนะ ผมเนี่ยมาถึงครึ่งทางแล้วตอนนี้ก็ กำลังจะเดินเข้าไปต่อนะ ตอนนี้ก็เลยมาเปิดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันก่อน ผมเนี่ยได้ยินชาวบ้านพูดมานะ แต่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆวัดร้างเนี่ย ก็ไม่กล้าที่จะเข้ามายุ่งนะ เพราะว่าก็กลัว จะโดน พวกมันเนี่ยจัดการนะ ก็เลยไม่ขอยุ่งดีกว่า ก็วันนี้ผมจะเข้าไปนะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวผมจะเริ่มเดินทางต่อละ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็มาถึงที่นี่ได้สักพักละก็มาเปิดคลิปนะทุกคน ก็ก่อนจะรับชมคลิป ผมฝากพี่ๆทุกคนเนี่ย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผม ดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับ และฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจให้ผมอีกหนึ่งช่องทางนะครับทุกคน ไปเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันไปที่จุดแรกกันก่อนเลยนะครับ ว่ามันพวกมันจะอยู่ตรงจุดไหน พักอาศัยตรงจุดไหนนะทุกคนไป ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็มาสำรวจตรงจุดนี้ก่อนนะ ซึ่ง ผมจะมาสำรวจตรงนี้ก่อน เพราะว่าผมมาเส้นทางนี้นะ ก็เลยจะขอสำรวจตรงนี้ก่อนเลยทุกคน นี่นะทุกคน อาวุธประจำกายนะ ผมก็ไม่รู้ว่าพวกเนี่ยจะเข้ามาเอาอะไรกันนะ หรือ ชาวบ้านพูดแบบ สุ่มสี่สุ่มห้า กัน เมื่อสักครู่เนี่ยผมเดินมา ผมโดนแตนต่อยไปสี่ห้าตัวนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรนะข้างในนี้ สำรวจตรงนี้เสร็จแล้วนะทุกคน ผมไม่เห็น เห็นอะไรเลย เพราะว่าประตูที่เหลือมันก็เข้าไปไม่ได้นะ มันถูกล็อก เดี๋ยว ผมเนี่ย ก็จะ ไปที่หนึ่งนะทุกคน ไป เดี๋ยวไว้ไปดูที่หลายๆกุฏินะทุกคน ไป นี่นะทุกคน ตอนนี้เนี่ย ผมจะมาสำรวจกุฏิที่สองนะ ค่อนข้างที่จะ รกมากเลยทุกคน และอย่าง นี่นะทุกคน กุฏิที่สองที่ผมจะมาสำรวจนะ นี่ กุฏิหนึ่งก็ข้างหน้านู้นอีก สองกุฏินะทุกคน ผมว่าข้างบนนู้นน่ะมันคงไม่มีอะไรนะ และผมก็ไม่เห็นร่องรอยกันมาเอาอะไรไปนะ ทุกคน ทุกคนดูดีๆมันไม่มีอะไร แบบที่หายไปเลย หรืออาจจะเป็นพวกชาวบ้านเนี่ย พูดเล่นๆกันแล้วผมไปได้ยินมาหรือเปล่า เพราะผมดูสภาพที่วัดเนี่ย ไม่มีอะไรเลยนะ เมื่อสักครู่เนี่ยที่ผมบอกไปช่วงระหว่างผมเดินทางนะ ผมโดนแตนต่อยมาสี่ห้าตัวนะ
ไปทุกคน ก็ ไม่มีอะไรละเดี๋ยวเราไป เจอกันที่ หน้าพระพุทธรูปดีกว่าไปนั่ง ทำสมาธิทำใจให้สงบสักหน่อยหนึ่งก็จะเดินทางกลับนะ ไปทุกคน เดี๋ยวผมขอสำรวจตรงนี้สักครู่นึงก่อน ว่ามีหรือเปล่านะ ไม่มีอะไรนะ แดดก็ออกค่อนข้างที่จะแรงนะวันนี้ เห็นเงาเลยเนี่ยทุกคนแดดแรงนะวันนี้ ไปทุกคนเดี๋ยว ผมเนี่ยไป ขอหาที่นั่งทำสมาธิตรง หน้าพระพุทธรูปก่อนนะทุกคน ไป มาครับทุกคนตอนนี้เนี่ยผมเองก็ มาถึงแล้วนะ ที่ หน้าพระพุทธรูปนะทุกคน นี่นะ สังเกตดูแล้วนะทุกคนก็ไม่มีอะไรนะ แม้แต่ ของสำคัญก็ไม่หายนะพวกตัวกงแจกันอย่างเงี้ยมันก็ยังอยู่ที่เดิมนะทุกคน ผมว่าชาวบ้านน่าจะ ไปได้ยินคนอื่นพูดมาแล้วเล่ากันต่อแบบ สุ่มสี่สุ่มห้านะทุกคน ไม่ได้มาเจอกับตัวเองก็ พูดแบบ มั่วๆซั่วๆนะทุกคน ไม่เป็นไรไหนๆผมมาถึงตรงนี้ละผมก็จะทำการ นั่ง ให้จิตใจสงบสักหน่อยหนึ่งนะทุกคน นี่นะทุกคนตะหนาวสีคีรีธรรมนะทุกคนพระพุทธรูปมีชื่อนะ ก็ มันชื่อเดียวกับ วัดล้างเลยนะ อ๋อ ข้างบนเนอะทุกคน เห็นอะไรไหมข้างบนนู้นอะ ในร่องน่ะ วันเดี๋ยวผมซูมเข้าไปให้ดูนะ คนเห็นอะไรไหมเนี่ย ตุ๊กแกผมเบลอเลยนะทุกคน ผมเองก็ ไม่กล้า อยู่ ใกล้ๆมันด้วยนะเผื่อ มันเนี่ย โดดลงมาใส่ผมอีกนะทุกคน ไปทุกคนไหนๆมาละเดี๋ยวผมขอ ทำการนั่งสมาธินะตั้งจิตอธิษฐานจิตใจให้สงบสักหน่อยหนึ่งนะ เพราะผมเองเนี่ย เดินทางมาไกลขอนั่งพักก่อนเลยแล้วกันนะไป คนก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนที่วันนี้เนี่ยไม่ได้นำของมาถวายให้กับ พระพุทธรูปนะก็ต้องไว้โอกาสหน้าถ้าผมมีเวลาผมจะเข้ามาตรงนี้นะ เดี๋ยวผมขอทำการ นั่งสมาธิเพื่อให้จิตใจสงบก่อนนะทุกคน มา เอ้า เฮ้ยทุกคนนั่งสมาธิเสร็จพอดีเลย ใครใช่องครักษ์เอกไหม
ไม่ไม่เป็น
เขาถือจีวรมาทำไมเนี่ย
ว่าจะเอามา ไว้แต่ คิดว่า มันต้องมี พระที่ต้องบวชให้ข้า ข้าอยากจะบวช
อ๋อขึ้นมา องครักษ์เอกขึ้นมาก่อนขึ้นมาข้างบนก่อนขึ้นมานั่งคุยข้างบนก่อน คนเห็นองครักษ์เอกไหม
มานานหรือยังล่ะ
นานแล้วครับ มานั่งก่อนองครักษ์เอก มาทุกคนเดี๋ยว
ข้ารู้สึกผิดที่เคยทำกับพวกเจ้านะ ข้าขอโทษ
ไม่เป็นไรองครักษ์เอกครับ ทุกคนเดี๋ยวผมขอตั้งกล้องมุมใหม่ก่อนนะเพราะว่า มันมืดนะฝั่งนี้เดี๋ยวขอ
ข้าเคยเจอ มีรอยของพระที่มันนั้นห้องเก็บของที่เป็นห้องเก่าๆ
ครับ
ข้าเลยคิดว่าจะเอามา ผม มาใส่
องครักษ์เอกครับถ้าผมพูดอะไรไปองครักษ์เอกต้องยอมรับฟังนะผมจะบอกองครักษ์เอกว่า ก่อนที่เราต้องบวชเนี่ยเราต้องมี พระมาดูให้เรานะว่าเราจะบวชได้ไม่ได้เนี่ย อันนี้ผมไม่ได้ไม่อยากให้
ข้าเพิ่ง คิดได้ ตอนที่ข้าเดินมา ว่าการบวชมันต้องมีพระบวชให้
ใช่ครับพอดี ผมก็ไม่ได้ห้ามองค์พระไม่ให้บวชนะ แต่มันต้องมีพระ ที่ต้องบวชให้ท่าน องครักษ์เอกนะ อันนี้องครักษ์เอกคิดดีแล้วใช่ไหมที่อยากจะบวชเนี่ย
ข้าไม่มีอะไรต้องห่วงแล้ว
อืม
พ่อข้าแม่ข้าก็คงจะเข้าใจ พ่อข้าก็รู้ว่าข้าต้อง ชดใช้กรรมที่ก่อไว้ ไม่รู้จะอีกนานแค่ไหน ที่กรรมเก่าข้าจะหมด
เราไม่ต้องคิดมากครับถ้าองค์พระยังแก้ไขปรับตัวแล้วคิดได้นะมันก็ยังไม่สายหรอกครับ โอกาสก็มีไว้ให้แก้ไขครับองค์พระเอก
จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ทุกอย่างมันดีขึ้นแต่บางทีข้าก็รู้สึกผิดรู้สึก เวรกรรมมันตามสนองข้าอยู่
อืม อืม แล้วเอกก็มาตอนผมนั่งสมาธิเสร็จพอดีเลยนะทุกคน
วันก่อน พี่ชายเจ้าก็มา ข้าออกมานั่งสมาธิด้วย
อืม วันก่อนพี่ชายผมก็มานะองค์พระก็ออกมานั่งสมาธิกับ พี่ชายผมหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ยังไงองค์พระเอกผมคิดว่ายังไงองค์พระเอกเนี่ย ยังไงก็ต้องบวชได้ถ้ามีพระธุดงค์มาที่นี่หรือมีพระที่มาประจำ วัดอยู่ตรงนี้นะ
ได้
องค์พระก็จะอยู่ที่นี่ก่อนใช่ไหมครับ
ข้าจะอยู่ ทำความสะอาดตรงนี้ข้าก็ทำอย่างนั้นแหละ
อืม
แต่ทำความสะอาดที่นี่แล้วก็คอยดูแล อาจได้ไม่มากนักข้าก็ทำด้วยใจจิตใจตั้งใจมากๆข้าอยากได้บุญอยากยกบาปของข้าให้หมดไปไป
ครับ ก็ทุกคนครับที่ผ่านมาเนี่ยองครักษ์เอกเนี่ย คือ เขาทำไปเพื่อที่จะ ทดแทนบุญคุณของน้าเขานะทุกคนก็คงเข้าใจนะตอนนี้องครักษ์เอกเนี่ยก็คิดได้ละ คนเราเนี่ยต้องให้โอกาสกันนะทุกคนถ้ายัง ให้โอกาสตอนนี้ก็ยังไม่สายนะ
ขอบคุณทุกคนมากนะที่ ให้โอกาสคนอย่างข้าข้าทำเลวมามากแล้ว นะข้าขอหยุดทำชั่วทำความดีทดแทนนะ แล้วข้าขอไป กวาดทำความสะอาดข้างหน้าก่อนนะชายกิจ
ได้ครับองครักษ์ โชคดีครับองค์พระเอกเดี๋ยวผมก็จะเดินทางกลับละ
ครับ
ทุกคนครับ ก็ อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าองค์พระเอกเนี่ยเขาอยากจะบวชนะเพื่อล้างบาปหรือเปล่าหรือ ให้คนเนี่ยมองเขาในมุมอีกมุมมองใหม่แล้วนะว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างที่ เป็นอยู่แบบเมื่อก่อนนะตอนนี้ ก็ได้เจอองค์พระเอกแล้วไปทุกคนเดี๋ยว ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบและ ให้กำลังใจผมนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอเดินทางกลับละเพราะว่าผมมีงานธุระที่ไร่ที่ต้องไปช่วย อีกนะทุกคนไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ